ค่ะวันนี้นะคะเนี่ยก็มาอยู่ที่งาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ ใน Oriental Coffee นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเนี่ยก็มาอยู่ที่งาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีนี้ค่ะ Thailand Coffee Fest เรามา จัด ตอนช่วงปลายปีเลยเนาะก็ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่หน้าประตูฮห้านะคะ อาคารห้าฮห้านะคะ เพราะว่าวันนี้คือ Oriental Coffee ก็มาออกบูธค่ะเนี่ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาพาเที่ยวกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเน่จะพาเข้าไปดูในงานกันเนาะ เพราะว่าวันนี้ช่วงเช้าๆค่ะ วันนี้วันแรกนะคะ งานเขาจะมีวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ เวลา สิบโมงถึง สองทุ่มค่ะ ถ้าหากว่าใครสะดวกก็แวะมาค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ แล้วก็ถ้าจะมาที่ Oriental Coffee ก็เดี๋ยวเราจะไปเข้ากันเลยนะคะ ให้เข้ามาทาง ฮห้าได้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเน่พาไป ตอนนี้นะคะ ถ้าเดินมาค่ะทางประตูห้านะคะบูธเน่ค่ะ อยู่ริมสุดเลยเห็นไหมคะ ไม่มีบูธไหนริมไปกว่านี้แล้วนะคะ วันนี้เน่มาพาเที่ยวงาน Thailand Coffee Fest นะคะ อันนี้จะเป็นบูธ Oriental Coffee ค่ะ คือเข้ามาทางประตูห้านะคะ ขวาสุดเลยค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะที่บูธ Oriental Coffee มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้นะคะก็คือว่าถ้าหากว่าใครมาเที่ยวงานค่ะ หลายๆคนที่เคยสงสัยอยู่ว่าแบบเฮ้ยกาแฟแต่ละเบอร์เนี่ยเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเนี่ยรสชาติต่างกันยังไงนะคะ ก็ถ้ามางานนี้ได้ชิมทุกเบอร์เลยค่ะ ใครอยากจะรู้ว่าไอ้ความที่แบบว่ารสชาติรสชาติสดชื่นของกาแฟคั่วกลางที่มีความแบบผลไม้ acidity อย่างเงี้ยเป็นยังไงมาชิมนะคะ หรือว่าตัวเบอร์สี่ที่เน่ชอบอาราบิก้าคั่วกลางเข้มเนี่ยค่ะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ มีความหอมความเข้มยังไงก็มาชิมได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคั่วเข้มนะคะอาราบิก้าคั่วเข้มเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอาราบิก้าที่ผสมกับโรบัสต้านะคะ ก็ถ้าหากว่าใครเข้ามาเที่ยวงานค่ะ คราวนี้เข้ามาชิมได้เลยค่ะ อยากจะชิมเมนูร้อนเมนูเย็นนะคะ ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีแบบให้ชิมแบบเป็นถาดแบบนี้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเราเราอยากจะชิมแบบกาแฟเย็นอย่างเงี้ยค่ะ มีกาแฟมีโกโก้ มีชา มีมัทฉะชาไทยอะไรพวกนี้นะคะ ชิมได้หมดเลยอ่ะมาแวะชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะในงานนี้นะคะ ถ้าของ Oriental Coffee ค่ะ เรามีโปรโมชั่นทุกรายการเลยนะคะ ถ้าเป็นกาแฟค่ะ กาแฟก็ เอามาหมดเลยนะ สองร้อยห้าสิบ กรัม สองร้อย บาทเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ห้าร้อย กรัม สามร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สามร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีโกโก้นะคะ มีชาไทย ชาเขียว มัทฉะ เรียกว่าวัตถุดิบค่ะเนี่ยขนวัตถุดิบมานะคะ งานนี้ไม่ได้เอาพวกอุปกรณ์มา มีไซรัปนะคะของซินยอริต้า ซินยอริต้างานนี้นะคะ เหลือแค่ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าใครเข้ามาในงานค่ะ แนะนำเลย ตอนช่วงนี้โปรซินยอริต้าคือดีมาก ถ้าเหลือจาก สองร้อยยี่สิบ บาท เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าตอนนี้นะคะ ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก เนี่ยค่ะซินยอริต้าจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อ สาม ขวด สาม ขวดเนี่ย เดี๋ยวจะมีกระเป๋าแถมให้อีกใบหนึ่งอ่าถ้า สาม ขวดนะ มีกระเป๋าแถมอีกใบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจพวกไซรัปนะคะ มาดูได้เลยค่ะ ถ้าเป็นพวกดาวินชี ดาวินชีก็มีโปรนะคะ ดาวินชีก็คือราคาปกติค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อ สี่ ขวดได้แถมหัวปั๊ม หนึ่ง หัว ซื้อ หก ขวดได้กระเป๋าเพิ่มอีก หนึ่ง ใบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆ มากมาย ไม่ใช่ไม่ใช่อุปกรณ์ค่ะ วัตถุดิบนะคะ ผงปันอะไรต่ออะไรบุก brown sugar ถ้าซื้อครบ ห้าพัน บาทนะคะ ในงานค่ะ ได้ผ้ากันเปื้อน สามร้อยห้าสิบ บาทฟรี หนึ่งผืนด้วยนะคะ ของ Oriental Coffee ค่ะ ก็อันนี้เป็นบูธ Oriental Coffee นะคะ แล้วเราลองไปดูดีกว่าว่าในงานเขามีอะไรกันบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นบูธ Worldwide Coffee นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกัน อ่า บูธใหญ่ กาแฟ ฮูซัง งานนี้นะคะ เรียกว่ารวมพลคนรักกาแฟเลยค่ะ เดี๋ยวนี้พาเดินดูเนาะ อ่า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะแยะ แล้วเขาลดราคากันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากมาเดินงานกาแฟนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ นี่ เรียกว่าสำหรับคนรักกาแฟจริงๆเลยนะคะ ก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆกันเยอะเลยนะคะเนี่ยอ่าตอนนี้ยังช่วงเช้าอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิดเมื่อตอน สิบโมงค่ะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ทุกปีไม่มี food ไม่มีโซน food นะคะ ปีนี้มีให้ด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเห็นใจคนมาขาย <laughs> คนมาออกงาน ไม่มีข้าวกิน อ่า นี่เนี่ยจะพาเดินค่ะ พอเขามีงานสามฮอนะคะ ห้าถึงเจ็ด แต่ว่า เอ่อ Oriental Coffee อยู่ฮอห้านะจ๊ะ อย่าลืมนะ ถ้าใครมาอย่าลืมแวะมาทักทายกันนะ วันนี้พามาเดิน อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดินทุกซอยเลย เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเน่จะต้องเอ่อหาเขาให้เน่ค่ะ หาของที่แบบว่าที่ชอบนะคะ มาถ่ายรูปด้วย อ่าเขาอันนี้ในงานเขาขอมาก็เลย เดี๋ยวขอขอถือโอกาสเดินหาไปด้วยเลยว่า เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันอะไรดี อ่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนเขาเรียกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบโซนวิลเลจนะคะ ก็นี่ร้านกาแฟเราเยอะแยะหมดเลยนี่ ก็ยังมากันไม่เยอะเนาะ เครื่องชงอะไรต่ออะไรมีเยอะแยะเลยนะคะ อ่า Oriental Coffee ไม่ได้เอาเครื่องชงมานะคะ แต่ก็มีโปรให้เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ไซรัปค่ะ นี่ ปีนี้เหมือนคนน้อยๆนะคะเนี่ย จริงๆ ถ้าใครว่างๆก็ แวะมาดูได้นะคะ เพราะว่าไม่แออัดเหมือนทุกปี ทุกปีนี่พอเริ่มต้นมาเนี่ยค่ะ ก็ คือคนเยอะเลยอ่ะ แน่นเลยอ่ะ พอเปิดฮอลมาก็คนแน่นเลย อืม อันนี้ก็มีแบบโซนแบบ packaging ดูดิ เผื่อใครมานะ packaging ก็มีนะ ถุง อันนี้จะเป็นแบบตระกูลเม็ดเมืองนอก อ่า ใครสนใจแบบว่าคั่วเองที่บ้านนะคะ เขามีสารกาแฟเป็นเม็ดดิบมาขาย มาดูได้ จริงๆ ปีนี้ดูน้อยอาจจะด้วยสถานการณ์เนาะ ก็จริงๆบูธดูน้อยลงดูพื้นที่ว่างคือคือแบบโซนฟู้ดนี่แบบว่า ว่างมากเลยอะนั่นแสดงว่าบูธกาแฟมาออกแบบน้อยลง อันนี้คือน้ำหวานเบคเฮาส์อุ้ยน่ากินอ่ะ ดูดิ <laughs> น่ากินอ่ะ มีโซนต้นไม้ด้วย เอ้ยอาจจะไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นลานกิจกรรมแน่ๆเลยนะคะ เผื่อใครอยากมาชิมกาแฟมาอะไรเขาก็มีนะคะ เขาจะมีกิจกรรม คืออาจจะต้องไปลองเข้าไปดูในในเพจของ Coffee Thailand Coffee Fest นะคะ เขาน่าจะมีบอกตารางกิจกรรมให้ อันนี้อารมณ์เหมือนเรามาเดินงานบ้านละสวนเลย เฮ้ยจริงๆ ปีนี้ออกแนวหลากหลาย อาจจะด้วยความที่ว่าคนกาแฟน่าจะมาออกน้อยลง อันนี้ก็จะเป็นโกโก้นะคะ บูธโกโก้ แล้วก็ อ๋อ นี่เป็นเอ่อบูธ Coffee Place นะคะ นี่ Coffee Place ค่ะ Coffee Place ก็เป็นเครื่องชงกาแฟที่ เน่เอ่อรีวิวไปนะคะ ก็ ดีมาก อืม จริงๆ ปีนี้คนน้อยนะเนี่ย อันนี้เป็นพวกหลอดนะคะ หลอดแบบว่าหลอดกระดาษอะไรพวกนี้ค่ะ เผื่อใครแบบรักโลกนะคะ หามาหาแบบว่าของที่ของแบรนด์เนี้ยเขาจะเป็นออกแนวพวก เอ่อวัตถุธรรมชาติทั้งนั้นเลย วัสดุธรรมชาตินะคะ เป็นพวกถ้วยพวกหลอดพวกอะไรพวกนี้ค่ะ มาดูกันได้นะ จริงๆมามาได้นะ เขาก็มีมาตรการป้องกันอย่างดีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เอามาให้กำลังใจคนกาแฟกันหน่อยนะคะ <laughs>
ครับสอบถามได้นะครับ
ค่ะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเป็นเอี๊ยม เป็นเสื้อ อ่า อันนี้ก็ไซรัป ไซรัปเยอะมาก ส่วนมากบูธใหญ่ บูธเน่บูธเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเน่พาเดินแบบ เรียกว่าทุกซอยเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพของงานประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะได้ดูค่ะ เผื่อใครสนใจอะไรอยู่ก็ได้มาดูได้เลยนะคะ นี้ Kaufman เขาก็จะมีเป็นแบบเครื่องชงเมล็ดกาแฟอะไรของเขาค่ะ อันนี้ Barista Buddy มีแบรนด์ที่แบบเน่ก็ไม่ค่อยได้ยินด้วย แล้วก็มี นี่ ส่วนมากเขาก็จะมีกาแฟให้ชิมนะคะ เพราะฉะนั้นมางานเนี้ย รับรองได้ค่ะว่า คือชิมกาแฟกันไม่ต้องกินกาแฟมานะ ถ้าจะมามาเที่ยวงานนี้นะเอ่ออดกาแฟมาก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมีให้ชิมทุกแทบจะทุกบูธค่ะ มาโอเรียนทัลก็ได้นะ มาชิม อันนี้นิวตันนะคะเขาเอาเครื่องทำน้ำแข็งมาขายเผื่อใครที่สนใจพวกเครื่องทำน้ำแข็ง เออประหยัดไปเนาะแต่ว่าเราได้น้ำแข็งสะอาดใช้น้ำกรองของบ้านเราเอง คือเน่ก็ถือโอกาสชมไปพร้อมๆกับทุกท่านนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเน่ต้องมาหาของค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายจะต้องดูว่าอยากได้อะไรที่เอาไปถ่ายรูปด้วย เพราะฉะนั้น เลยมาเดินดูไปด้วยเลย โอเค ก็ ดูแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละ อีกครึ่งหอ อ่าบูธนั้นที่คนเยอะๆนั่นน่าจะเป็นของโซคอฟนะคะอ่าของ กระทรวงการคั่วเขาล่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ โอเค โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้ามาอย่าลืมนะคะ แวะที่ Oriental Coffee นะคะ อยู่บูธขวามือนะคะ ขวาสุดเลยค่ะ หน้าฮอนะคะ บูธแรกแถวริมสุดเลยค่ะ พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้ว่างๆบ่ายๆหรืออะไรว่างๆ เดี๋ยวจะมา พาชมใหม่นะคะ อีกครึ่งฮอเอาครึ่งฮอก่อนเนาะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้ไลฟ์เช้านี้นะคะ มาแนะนำครึ่งฮอก่อนนะคะ ครึ่งงานไม่ใช่ครึ่งฮอครึ่งงานค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไว้บ่ายๆหรือว่าพรุ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ค่อยพาไปเที่ยวอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปที่บูธก่อนค่ะ เดี๋ยวเผื่อมีใครมาแล้วเดี๋ยวหาไม่เจอ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็มาทักทายกันแค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะมาแวะบูธ เอส หนึ่ง ด้วยนะ Oriental Coffee นะ ประตูห้าเลี้ยวขวาอย่างเดียวเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ